สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคม 2565 นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาคมถึง 21 เมษายนนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีเมษลัคนาเมษเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่2ถ้วยนะคะ ไพ่8ถ้วยค่ะ The Magician นะคะ และเป็นไพ่6เหรียญค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาววันพุธค่ะ ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษน่าจะมีคนเก่าๆกลับมาหรือเปล่านะคะ คนที่เคยเดินออกจากความสัมพันธ์ คนที่เคยหันหลังให้กันไป แต่ความรู้สึกยังอยู่ที่เดิมนะคะ คนที่เคยแบบเดินออกจากกันไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยออกไปแล้วมันก็ยังคิดถึงคนเดิมอยู่นะคะ คนคนนั้นหรือตัวคุณนะคะ น่าจะมีการกลับมาวนกลับมานะคะ ให้โอกาสนะคะ ขอโทษ ให้อภัย รู้ใจตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็กลับมานะคะเพื่อที่จะ เขาเรียกว่า สานต่อนะคะ ความรู้สึกนะคะ ความรักนะคะ ความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษลัคนาเมษนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งโวลุ่มเสียงให้ดังขึ้น หรืออาจจะใช้หูฟังช่วย จะได้รับฟังรับชมได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มกราคม 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่9ถ้วยนะคะ 2ดาบค่ะ 6ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Tower ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษน่าจะมีคนเก่าๆกลับมาจริงๆนั่นแหละ นะคะ หรือในอดีตที่ผ่านมาอาจจะแบบเหมือนกับอยากจะขอโทษอยากจะกลับไป แต่ มันเหมือนกับว่า ใน ถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมายังไม่มีการกลับมานะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนี้จะมีการกลับมาจริงๆจะมีการกลับมาจริงๆ การตัดสินใจที่จะแบบว่า เอ้ย จะให้อภัยดีไหม จะกลับไปดีไหม จะกลับมาดีไหม จะเริ่มต้นใหม่กันดีไหม ไม่รู้สึกว่า จะมีการให้โอกาสกัน จะมีการเขาเรียกว่า ตัดสิ่งไม่ดี หมายถึงว่าตัดเรื่องราวเก่าๆที่มันไม่ดีทิ้งไป อะไรก็ตามที่ รู้สึกไม่ดี รู้สึกเสียใจ เหตุการณ์ต่างๆที่มันผ่านพ้นไปแล้ว ที่ทำให้คนสองคนต้องจากกัน ที่ทำให้คนสองคนรู้สึกไม่ดี คุณทั้งคู่พร้อม ที่จะให้อภัย พร้อมที่จะ ลืมสิ่งเหล่านั้น พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไข เริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ นะคะ จะมีการตัดสินใจแบบเขาเรียกว่าเด็ดขาดกระทันหันนะคะว่า เอ้ย งั้นเรา ไม่จำดีกว่าในสิ่งที่มันไม่ดีในอดีตที่ผ่านมา คุณจะรู้สึกว่า เมื่อตอนนี้มันกลับมาแล้วอะตอนนี้ความรู้สึกที่มีนะตอนนี้มันแทบจะแบบ จะเต็มล้นอยู่แล้วไพ่9ถ้วยนะคะ อีกถ้วยนึงมันก็จะเต็ม10อยู่แล้วอะคงคิดถึงกันมากๆนะคะ เลยทำให้เลือกที่จะ ตัดสิ่งที่มันไม่ดีหรือเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ผิดหวังที่ทำให้เสียใจ ของคนทั้งคู่ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาก็คือ ไม่ติดใจอะไรกันแล้วอะไรประมาณนี้ก็เรื่องราวที่มันจบไปก็ให้มันจบไปลืมไปแล้วเรามาแบบเริ่มต้นกันใหม่นับหนึ่งกันใหม่ ยึดถือความรู้สึกณที่มีอยู่ตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ความคิดถึงความรู้สึกดีๆที่มีด้วยกันนะตอนนี้เราเริ่มกันใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือแนวโน้มนะคะใน ในความสัมพันธ์ในเรื่องราวความรักนะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงวันที่ 16-31 มกราคมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ Hermit ค่ะ สามดาบนะคะ ไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ Strength นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะธาตุเดียวกันกับคุณ โดดเด่นมากๆในชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากัน หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คนคนนั้นอาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณหรือมากกว่าคุณที่แตกต่างกันมากๆ หรือจะแตกต่างกันทางลักษณะนิสัยไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์แน่นอนค่ะในเมื่อปัญหาต่างๆที่จบกันไปที่คุณเลือกที่จะลืมอ่ะ แล้ว เขาเรียกว่าเมื่ออยู่กันไปเมื่อคบกันไปนานๆน่ะปัญหาเหล่านั้นมันจะเหมือนกับกลับมากลายเป็นแบบจุกจิกกวนใจอีกครั้งหนึ่งกับคือปัญหาเก่าๆที่คุณเลือกที่จะลืมเลือกที่คุณเลือกที่จะแบบ ตัดมันทิ้งไปโดยที่ไม่แก้ไขอ่ะ มันจะกลับมาทำให้กลายเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจทำให้ทะเลาะกันบ่อยๆอะไรประมาณเนี้ย แล้วความสัมพันธ์มันอาจจะแบบขรุขระไปได้ยากกว่าที่คุณเคยคิดเคยตั้งความหวังไว้ก็ได้นะคะ เนาะคือปัญหาที่คือมันเกิดจากคนทั้งคู่ค่ะดังนั้นการที่เรากลับมา มันคุณรู้อยู่แล้วว่านิสัยของกันและกันมันเป็นยังไงจริงๆแล้วปัญหาต่างๆที่ไม่คิดที่จะปรับไม่คิดที่จะแก้ไขสุดท้ายแล้วมันก็จะจบอีหลอบเดิมคุณนึกออกป่ะว่าหนังสือเล่มเดิมอ่านเท่าไหร่ตอนจบก็เหมือนเดิม นอกจากเสียว่าคุณจะเป็นคนที่เขียนหนังสือ เรื่องเดิม แต่เขียนในเวอร์ชั่นใหม่ ดังนั้นการเขียนในเวอร์ชั่นใหม่มันก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขตัวละครถูกต้องไหมคะ เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญ ไพ่ The World นะคะ ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Queen ถือดาบค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ <coughs> ขออภัย ไพ่ทาโร่แนะนำว่า อยากจะให้ในอย่างที่ไมค์บอกว่าในเมื่อคุณเลือกที่จะให้โอกาสคนคนเดิม การเปิดอ่านหนังสือเล่มเดิมแน่นอนว่ามันจบแบบเดิม ดังนั้นคุณต้องเปลี่ยนจากผู้อ่านมาเป็นผู้เขียน คุณเขียนเล่มเดิมค่ะ เรื่องเดิม ตัวละครเดิม แต่ปรับเปลี่ยนเวอร์ชั่น ปรับปรุงตัวละครใหม่ เพราะว่าการที่เราปรับปรุงรู้จุดบกพร่องของตัวละครของหนังสือเรื่องนั้นเล่มนั้น คุณก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นสิ เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนตอนจบให้มัน happy ending มากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าคุณและคู่ของคุณทั้งสองคนพร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากันไหม ถ้าพร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็เลือกที่จะกลับมาคบหากัน เลือกที่จะกลับมารักกัน ก็ต้องรู้จักที่จะปรับตัว รู้จักที่จะให้โอกาสนะคะ แล้วก็ปรับเข้าหากัน แก้ไขปัญหาที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นแย่ นะคะ ปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง เพื่ออนาคตของคนทั้งคู่นะคะ ลองคุยกัน ลองปรับเข้าหากันดูนะคะแล้วความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ